อร่อยมากเลย
เฮ้ยไม่ป๊อป น้าจ๋า เอ้ยสวัสดีค่ะ ทักทายรอบเย็นนะคะ โอ้ยลูกสาวแม่ไม่ได้เจอกันทั้งวันเลยวันนี้นะ เดี๋ยวเอายาให้น้องไอด้าค่ะนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้เจอกันเลย กับน้องไอด้านะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ ไปทำธุระ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่องไอด้าแสนสนกับพลายน้ำโชคนะคะ ฝากติดตามนะคะ ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ วันนี้เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนน้องไอด้านะคะพ่อควานไม่อยู่พ่อควาน ไปทับนะคะ ทับช้างหรือว่าผสมพันธุ์นั่นเองนะคะ แม่จูริน่านะคะ เป็นแม่ของน้องไอด้ากับน้องยาย่านั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะร้องหาพ่อควานนะคะ แค่นี้ก็อยู่ไม่นิ่งแล้วจ้า ดูนะคะ ดูอาการโยกอีกแล้วค่ะ โยกสายย่อสายย่อค่ะ มาถึงนะคะก็ทักทายคุณแม่ใหญ่เลย ไม่ได้เจอกันทั้งวันเลยนะวันนี้นะ ทักทายกันรอบเย็น ทักทายก่อนเข้านอนนะจ๊ะ เป็นอะไรเนี่ยทำไมทำเงี้ยลูก น้องไม่นิ่ง น้องไม่นิ่ง น้องซน เอาอ้อยไหมเดี๋ยวแม่โยนอ้อยให้ โยนอ้อยให้น้องนะคะ อ้อยก็เหี่ยวเฉาซะเหลือเกิน คิดถึงน้องไอด้ากันหรือเปล่าจ้า ถ้าคิดถึงน้องไอด้านะคะ ส่งกำลังใจมาให้น้องไอด้านะคะกันเยอะๆนะคะ ดูนะคะ น้องไอด้าอยู่ไม่นิ่งแล้วค่ะ โยกไปโยกมาแล้วค่ะ ทักทายกันตอนเย็นกับบรรยากาศตอนนี้นะคะ เริ่ม มีลมพัดแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะอากาศ ตอนเช้านะคะหนาวมากๆเลยค่ะ แต่ว่ารอบ เที่ยงนะคะ แดดก็เปรี้ยงเลยจ้ะร้อนมากๆนะคะวันนี้ ถ้าคิดถึงหนูส่งกำลังใจมาให้หนูด้วยนะจ๊ะ หนูตัวใหญ่ๆ หนูตัวซนๆ นะคะกินไม่สนใจแม่นะคะ ตาจ๋า ตาจ๋าโอ้ยจ้าจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจ น้องไอด้านะคะ กับครอบครัวตัวซนของเรานะคะ กันมาเยอะๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ช่องน้องนะคะ คนติดตามน้อยมากเลยค่ะ ขอกำลังใจนะคะ จากผู้ชมทุกท่านแม่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ น้องอ้วนท้วนไหมเอ่ย ตัวกลมแล้วตัวกลมแล้ว
ไอด้าสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะสิ
นี่นะคะน้องไอดานี่ค่ะแม่ของน้องไอดามาแล้ว
ได้ ไอด้า
จูรีน่า อาการน้องนะคะ ดูอาการน้องค่ะน้องเจอแม่นะคะ ดูค่ะดูค่ะ อาการของน้องไอด้านะคะ เวลาคุณแม่เดินผ่านนะคะ ดูค่ะ วายเป็นอะไรคะลูก เป็นอะไรลูกฮะ เป็นอะไรคะ แม่จุรีนาเดินผ่านนะคะเมื่อกี้ แม่จุรีนา อาการของน้องเวลาเจอคุณแม่นะคะ เดี๋ยวพ่อมาแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็เริ่มเย็นมากแล้วนะคะพ่อควานนะคะวันนี้ช้ามากเลยนะคะ น้องไอด้าอยู่ไม่นิ่งแล้ว แม่จูริน่ามาแล้วนะคะแต่พ่อควานยังไม่มาเลย ดูอาการน้องดูอาการน้องค่ะ อาการน้องนะคะ เริ่มอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางแล้วจิตใจไม่อยู่กับที่ คิดถึงทั้งพ่อคิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อควานนะคะ ยิ่งคุณแม่นะคะเดินผ่าน ยิ่งคุณแม่เดินผ่านนะคะโอ้โหยิ่งหนักเลยค่ะ กล้องคุณแม่เบลอๆหรือเปล่านะภาพชัดไหมคะเดี๋ยว แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ด้าจ๋า โอ้ ไม่แล้วนะคะไม่คุยแล้วนะคะมาเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะ เริ่มอารมณ์บอจอยแล้วจ้าดูค่ะ โอ้ยจ้า เดี๋ยวพ่อมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว โอ้ไม่ยอมนะคะไม่ยอม เดี๋ยวให้น้อง เอาอะไรล่อน้องก่อนเอากล้วยสักเอาอ้อยสักต้นหนึ่งล่อน้องก่อนนะคะตอนนี้ เอานะคะน้องอาการของน้องอยู่ไม่นิ่งเลย
มีอะไรพูดมาไอด้า
ดูนะคะน้องไอด้านะคะอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่นิ่ง โอ้ยวันนี้นะคะมีเด็กอ้วนใจดีนะคะ มาโยนโอ้ยใจดีใจดีอ้าวไปไหนแล้ว
เอาอ้อยอีกค่ะ
เอาใจน้องไอด้านะคะนี่นะคะคุณแม่นะคะพา น้องๆนะคะมาเพื่อ เอาใจน้องไอด้าโดยเฉพาะเลย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่ายังไงครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องอะไรครับ
เด็กชายบุญรอดแฟมิลี่ครับ
เด็กชายบุญรอดแฟมิลี่นะคะฝากช่องนะคะ
ครับ
<laughs> เด็กอ้วนของเรานะคะมาขอฝากช่องนะคะ เด็กชายบุญรอดนะคะแฟมิลี่นะคะเท่าที่รู้ตอนนี้นะคะบุญรอดมีคนติดตามเยอะมากกว่าน้องไอด้าอีกนะคะ
น้องติดตามเยอะกว่าน้องไอด้าแต่ยังไงน้องไอด้าก็เก่งกว่า ซนกว่าพี่ด้วย พี่น่ะซนกว่าน้องไอด้า ไอด้านิ่งหน่อย
นี่นะคะน้องไอด้านะคะโอ
เดี๋ยว้พาไปหาแม่เอาไหม
ย
แม่ เสียงหนึ่ง มันจะโยนยาใส่ คนเตียคะ เอาอ้อยให้ช้างหน่อยค่ะคนเตีย ช้างอาหารตามค่ะ
ดูนะคะน้องไอด้าไอด้าไอด้า ด้าจ๋าด้าเริ่มโยกโยกโยกแล้ว พ่อจ๋าทำไมช้าจังเลยพ่อควานอยู่ไหนเอ่ย พ่อป๊อปจ๋าน้องไอด้าไม่อยู่แล้วนะ ไอด้าเริ่มแล้วเริ่มออกอาการหนักแล้ว หนูนะคะน้องเริ่มหันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลังแล้ว เริ่มอารมณ์บ่จอยแล้วจ้า พ่อจ๋าพ่ออยู่ไหน ไอด้าคิดถึงพ่อจังเลย มาหาไอด้าเร็วๆหน่อย
ให้อาหารอยู่ด้วย
โอ้ยดูค่ะดูขาอาการน้องนะคะ
น้องหันตูดอาศัย ทุกคนมากินอ้อยไหมคะกินอ้อยด้วยกันไหมคะ อาใหญ่กว่าเด้อ
น้องอันดา น้องอันดานะคะน้องอันดาบอกว่าอะไรลูก
มากินอ้อยด้วยกันไหมอาใหญ่นะ
น้องอันดานะคะบอกว่าแม่แม่ FC มากินอ้อยกับหนูไหมคะ น้องอันดานะคะรอพ่อควานนะคะเป็นเพื่อนน้องไอด้านะคะแย่งอ้อยช้างกินแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ยำยำยำ
หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วเด้อ ขาเริ่มไม่อยู่นิ่งแล้วจ้าตอนนี้นะจ๊ะ
อย่าเพิ่งไปกินนะคะ
น่าจะ
อย่าเพิ่งไปกินนะคะลงมีดด้วยค่ะ
เสียงพ่อมาแล้วยังเสียงรถพ่อมายังอะ
ต้องระวังมีดด้วยนะคะ
ยังไม่โอ้ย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 ดูน้องน้องน้องดูไอด้าดูไอด้าค่ะ
ต้องรู้แล้วค่ะ เพิ่งของเขา
ความไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้ว
ต้องนิ่ง ไม่นิ่งตีนะ
เดี๋ยวคุณแม่นะคะต้องขอจบการถ่ายคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะขอไปตามคุณพ่อก่อนนะคะเพราะรู้สึกว่าน้องไอด้าคงจะไม่ enjoy กับเราแล้วณตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามนะคะ ให้กำลังใจมาที่ช่องน้องไอด้าแสนซนกับพลายนำโชคนะคะฝากช่องนะคะเด็กชายบุญรอดแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะว้าวว้าวว้าวดูเด็กซน ดูเด็กซนไม่นิ่งแล้วค่ะทำไงดีเอ่ย
จะกินอ้อยกัน
ทำไงดีเอ่ย
อร่อยมาก
เดี๋ยวคุณแม่ต้องขออนุญาตไปตามคุณพ่อก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ